โอเค มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสถานการณ์แฟลชต่างๆ ที่จะเอามาแชร์ความรู้กันวันนี้
วันนี้จะเป็นลักษณะของการถ่ายรูปย้อนแสง แต่จะเอา
เห็นอย่างเงี้ยเนอะ
แบบนี้เลย แฟลชจะเข้ามาช่วยเปลี่ยนสไตล์ ผมจะไม่บอกว่าใช้เปิดหน้า
อืม
เพราะว่าจริงๆย้อนแสงคุณไม่ต้องมีแฟลชก็ได้ แต่ว่าอันนี้แฟลชจะเข้ามาเปลี่ยนสไตล์เฉยๆ
สไตล์ไหนเดี๋ยวให้คุณทำให้ดูแล้วกัน
อืม เอ่อมาเริ่มต้นก็คือเราจะถ่ายย้อนแสงแบบไม่ใช้แฟลชให้ดูก่อน ว่าสไตล์ภาพจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ภาพย้อนแสงแบบไม่มีแฟลชนะฮะ แชะเรียบร้อย ออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ ก็แน่นอนสวยใสฟุ้งฟริ้ง
เออ แบบแนวฝันๆนะนางในฝันเนี่ย
อ่ะโอเคนะ อันนี้ก็คือไม่ใช้แฟลชซึ่งก็ถ่ายได้
ก็โอเค
ก็หน้าไม่มืดเห็นไหมนี่ยังไม่ได้แต่งภาพเลย
ใช่ ใช้ได้เลยเนี่ย
ใช้ได้เลยแต่ทีนี้อีกกรณีหนึ่งว่าเราต้องการสไตล์อีกแบบหนึ่งสำหรับงานย้อนแสงจะออกมาเป็นยังไง
แต่ อืม
เออ ลองดู
อยากรู้
คราวนี้ใช้แฟลชช่วยเปลี่ยนสไตล์
อ่า
setting นะครับ มาดู setting กัน
โอเค
โอเค ผมจะเริ่มต้นที่ speed shutter หนึ่งต่อ แปดพัน f หนึ่งจุดแปด ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย white balance เป็นแฟลช มา เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสไตล์ภาพกันดูวิธี
เมื่อกี้ก้าวหันทางนี้
ทีนี้อาจจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ คือหลักการของผมเนี่ย ถ้าพระอาทิตย์อยู่ฝั่งไหนเนี่ย แฟลชจะต้องทะแยงกับพระอาทิตย์ กรณีนี้พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้ ผมจะไม่ตั้งแฟลชตรงนี้ ผมจะตั้งแฟลชทะแยงกับพระอาทิตย์ ตอนนี้ผมจะใช้พลังแฟลชหนึ่งต่อหนึ่ง ก้าวเดินขึ้นมาอีกหน่อย อ่า ดีมาก แน่นอนแฟลชก็คือตั้งใกล้แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ต้องไม่เข้าไปในเฟรม จะถ่ายแล้วนะฮะ เข้าเฟรมค่ะ เอานะ หนึ่งสองแฟลชออกป่ะ ลืมเปิดแฟลช อันนี้เป็นปัญหาทุกคนนะฮะ คือลืมเปิดแฟลช แล้วก้าวมองมันทางแฟลชด้วย เออ หันทั้งตัวเลยก้าวหันทั้งตัวมาทางแฟลชเลย เออ ดีดีเอานะฮะหนึ่งหันมาอีก หันมาอีก หันขวา หันหันอีก เออ ดีมาก โอเค
อันนี้คือสิ่งที่ต้องการเหรอ
อันนี้ก็คือผมกดฉากหลังเอาไว้ ให้มันเป็นอีกสไตล์หนึ่ง เห็นไหมมันเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
อ๋อ แต่ว่าแบบดำอ่ะ
อ่า ทีนี้ไม่พอใจ ผมบอกไม่เป็นไร มัน compromise กันได้ ผมก็จะลด speed เหลือหนึ่งต่อ สี่พัน แล้วลองถ่ายดู เอานะหนึ่งสอง เป็นยังไงฮะหนึ่งต่อสี่พัน
เออดีกว่าเมื่อกี้
อืม
แบบพอใจ
อ่า ผมจะลองอีกนิดนึง ไม่รู้จะ work ไหม ผมจะลองที่ speed หนึ่งต่อ หนึ่งพัน
เมื่อกี้เท่าไหร่สี่พัน
เมื่อกี้สี่พัน อันนี้แทนที่จะ สองพัน ผมไป หนึ่งพัน
ดูซิว่าจะเป็นยังไงใช่ไหม
เออดูซิจะเป็นยังไง หนึ่ง สอง
อืมเก้ามันสว่างไป
สว่างไปใช่ไหม
มันดูแบบแถวแถวเนี้ยมันเอาอะ
อืม อันนี้ก็คือผมไม่เห็นว่าเราได้ภาพสไตล์มันแตกต่างกัน ถูกไหมอย่างที่ผมบอกว่ามันค่อยๆลองได้
อืม
แล้วก็เปลี่ยนค่านี่ผมไม่ได้เปลี่ยนค่าอะไรเยอะแยะเลยนะ ผมเปลี่ยนแค่ค่า speed shutter เอง เพราะงั้นคุณจะสังเกตว่าการใช้แฟลชที่ผมพยายามจะบอกเนี่ย แฟลชเนี่ยเป็นโหมด manual ผมลืมบอกไปตั้งแต่คลิปแรกเลย
อืม
แฟลชทั้งหมดเป็นโหมด manual หมดนะฮะ ถือว่าผมมาบอกคุณแล้วกัน จริงๆผมขึ้นซูเปอร์ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนนั้น แฟลชมันโหมด manual หมด แล้วก็โหมดที่กล้องเนี่ยก็เป็นโหมด manual รู้สึกตัวช้านะฮะ เพิ่งมาบอกคลิปที่สามขึ้นซูเปอร์ไปแล้วนะ
คุณเดี๋ยวก้าวอยากรู้ว่าที่คุณบอกว่าคุณจะลองปรับไปที่หนึ่งต่อพันนะคุณเห็นอะไรเหรอ
อ๋อ ทำไมผมถึงลองปรับไปที่หนึ่งต่อพันใช่ไหม เอาแบบตรงไปตรงมาเลยไหมผมก็ลองไปเรื่อยอะเอาจริงๆเพราะว่า
เออ เผื่อว่ามันจะมีอะไรที่แตกต่างนี้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือเราค่อยๆปรับจูนไปไงค่าเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหพอทุกอย่างเป็น manual แล้วเนี่ยยุ่งยากไปหมดไม่รู้จะปรับค่าอะไรลดพลังแฟลชดีไหมพี่ลด speed shutter ดีไหมพี่เพิ่ม ไอ เอส โอ ดีไหมพี่หรือว่าเพิ่มรูรับแสงดีไหมพี่คือมันเยอะแยะวุ่นวายไปหมดผมบอกเฮ้ยไม่ต้องวุ่นวายคุณยุ่งกับ speed shutter ก็พอแล้วในกรณีแบบนี้เออแค่นี้
อืม
happy แล้ว
ก็ว่าจริงๆนะสิ่งสำคัญก็คือจะต้องมองเห็นภาพ Final Image ก่อน
อืม
ว่าต้องการภาพแบบไหนเราถึงจะรู้ว่าภาพของเราขาดอะไรอะก้าวสังเกตดูแบบบางทีเราเห็นไงอย่างก้าวเห็นภาพของคุณเงี้ยก้าวเป็นตัวแบบนี้ก้าวรู้ว่าก้าวต้องการอะไรแต่บางทีคนถ่ายอะถ้าไม่ดูภาพมาก่อนฉันต้องการอะไรกันแน่ฉันก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะ
อืม มันเป็นได้ทั้งสองทางนะจะ Final Image มาก่อนหรือลองถ่ายหลายๆแบบแล้วกลับบ้านไปดูว่าชอบแบบไหนแล้ววันต่อไปมาถ่ายอีกอย่างเงี้ยมันมันก็ได้หลายทางนะอย่างตัวผมเนี่ยเวลาที่ผมเรียนรู้เนี่ยผมไม่ใช่ลักษณะว่าไปดู
อืม เออ
Final Image แล้วพยายามจะทำในเริ่มต้นเลยของผมเลยเนี่ยผมอะลองค่อยๆเปลี่ยนค่าแฟลชดูก่อน
อืม
แล้วผมจะได้รู้ว่าอุปกรณ์ของผมเนี่ยมันทำให้เกิดสไตล์แบบไหนได้บ้างอันนี้คือสิ่งที่ผมลองเพราะผมต้องรู้จักอุปกรณ์ผมก่อนผมไม่มีทางหรอกว่าไปเห็น Final Image สมมุติผมไม่มีความรู้เลยไปเห็น Final Image ปั๊บเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเนี่ยต้องยิงแฟลชเท่านี้ speed เท่านี้รูรับแสงเท่านี้นี่คือย้อนกลับไปสมัยที่ผมเริ่มเล่นแฟลชแรกๆคือผมไม่รู้อะไรเลยสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องรู้จักก่อนว่าอุปกรณ์คุณเนี่ยมันทำให้เกิดสไตล์แบบไหนได้บ้าง
อืม อืม เอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไง
ก็ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆไงเหมือนที่ผมแบบออกถ่ายรูปบ่อยๆอย่างเงี้ยผมลองเล่นไปเรื่อยๆลองเล่นไปเรื่อยๆ fail บ้างไม่ fail บ้างอะไรก็ว่ากันไปก็เก็บเป็นประสบการณ์ว่าอุปกรณ์เรานะมันได้ภาพสไตล์นี้นะเปลี่ยนค่านี้ได้สไตล์นี้เปลี่ยนค่านั้นได้สไตล์นั้นแล้วหลังจากนั้นผมค่อยไปดู
อืม
Final Image พอผมเริ่มรู้แล้วว่าอุปกรณ์ผมทำงานยังไงเราต้องรู้จักอุปกรณ์เราก่อนว่าอุปกรณ์เราให้สไตล์ออกมาเป็นแบบไหน
อืม อ่า เอางี้งั้นก็จะบอกว่าบอกมือใหม่ว่าอย่ากลัวแล้วกันเนอะอย่ากลัวที่จะลองทดลองเปลี่ยนค่าดู
ใช่แต่ทีนี้ก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปมั่วเปลี่ยนแค่ค่าเดียวพออย่างเวลาผมเริ่มเล่นเนี่ยผมเปลี่ยนแค่ค่า speed shutter อันนี้คือกรณีว่าใช้แฟลชกลางแจ้งแบบนี้นะเปลี่ยนแค่ค่า
อืม อืม
speed shutter เท่านั้น
เพราะว่าคุณบอกว่าอะไรนะค่า speed shutter คือ
ความสว่างของ
ของ ambient
ambient ก็คือแสงแวดล้อมแสงธรรมชาติ
อ่าค่า F คือ
กำหนดความสว่างของแฟลชกรณีว่าแฟลชเนี่ยพลังงานไม่ได้เปลี่ยนคือยิงหนึ่งหนึ่ง
อืมอันนี้ก็ก็จำไว้อย่างนี้ดีกว่าก็จะได้รู้ว่าจะเปลี่ยนอะไร
อ่าอันนี้ก็จำง่ายๆ ใช่ยิ่งทำให้ค่าที่เราเปลี่ยนมันน้อยเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งรู้สึกว่าไม่ยุ่งยาก
เราจะยิ่งไม่งง เราจะงงน้อยเท่านั้นแหละ
ไม่งง ไม่งั้นเล่นแฟลชยุ่งยากมากก้าวเอาจริงๆผมเคยรู้สึกว่าผมจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วผมมั่วไปมั่วมาแล้วผมไม่ไหว
อืม ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรดีอะ
มันไม่สนุกแล้วไงคราวนี้เอาให้มันสนุกเปลี่ยนแค่ค่าเดียว
แล้วก็ลองไปเรื่อยๆเนาะ
เออใช่แค่นี้เอง
ตามนี้มีเท่านี้ใช่ไหมคุณสำหรับคลิปวันนี้
มีเท่านี้สำหรับคลิปย้อนแสงก็ควรจะดูให้ครบซีรีส์เพราะว่าใครดูตอนที่หนึ่ง
เราก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้
ไม่ได้พูดเรื่องนี้ตอนที่สองก็ไม่พูดเรื่องนี้แล้วตอนที่สามค่อยมาพูด
ก็ไม่ได้พูด ดูให้ครบนะเราจะได้ความรู้ครบถ้วนนะ
ดูให้ครบ ครับ
บางทีเราก็พูดไม่หมดเราเพิ่งนึกอะไรได้มันเจออะไรเมื่อกี้นี้ก็พูดก็ถามพี่ฉิมขึ้นมาเลยไง
พูดไม่หมดฮะ ใช่มันเป็นเรื่องของการเล่าประสบการณ์ไงพอมันเจอปั๊บมันนึกขึ้นได้ก็เลยเอามาเล่านะฮะกรุณาดูให้ครบฮะ
อ่า ดูให้ครบนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนความรู้ดีๆอย่างนี้นะคะดีเปล่าก็ไม่รู้แต่ความรู้ที่น้องๆอยากรู้นะ
ครับ ครับ อืม
ถ้าอยากให้มันมีมาเรื่อยๆก็สนับสนุนเราด้วยกัน
มาช้อปปิ้งกันได้นะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo dot com slash shop
ถูกต้องนะคะทำให้พวกเราอยู่ได้ค่ะ
ครับ
โอเคงั้นเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเป็นซีรีส์แฟลชสถานการณ์อะไร
ครับ
นะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย